بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ คุณลักษณะอันโดดเด่น หลายๆประการที่อยู่ในศาสนาอันสูงส่งของเรา วันนี้เรากำลัง คิดหาวิธีที่จะทำอย่างไร ให้มุสลิมมีความภาคภูมิใจต่อศาสนาอันสูงส่งนี้ เราจะทำอย่างไรให้เราไปสู่การใกล้ชิดต่อพระองค์อัลลอฮ์ เราจะทำอย่างไรให้ศาสนาที่เราครอบครองอยู่ ได้แพร่กระจายไปทั่วมนุษย์ทั่วทุก หัวระแหง เราเกิดมาไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะ รักตัวเองไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำภารกิจหน้าที่ของตัวเองเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เรายังต้องมอบความรักความเมตตาให้กับ มวลมนุษยชาติ เรายังต้องมีภารกิจในการมอบความดีงามให้กับผู้คนที่อยู่รายล้อมเราอีกจำนวนมากมายมหาศาล หนึ่งจากอัตลักษณ์อันโดดเด่นของศาสนาอิสลามอีกประการก็คือ อิสลามเป็นศาสนา แห่งความเมตตา เป็นดีนุรเราะห์มะห์เป็นศาสนาที่มีความเมตตา อิสลาม ได้เรียกร้อง ให้ มุสลิมที่รับนับถือศาสนาอิสลามเป็นคนที่มีความเมตตาต่อสรรพสิ่งทั้งมวลที่อยู่บนโลกนี้ หลักธรรมคำสอนต่างๆของอิสลามกำลังเรียกร้อง เชิญชวนไปสู่ความเมตตาความเอ็นดู ไปสู่ความรักความเข้าใจเรียกร้องไปสู่ความเป็นพี่น้องความสามัคคีเรียกร้องไปสู่ความเป็นเอกภาพความเป็นปราดรภาพเรียกร้องไปสู่ความทำอะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นความรักในที่สุดสร้างความสูงส่งให้กับศาสนาของพระองค์ และก็อิสลามก็ได้ประณาม ความเกลียดชัง ได้ประณามการ ริดรอนสิทธิของคนอื่นได้ประณามการที่เราไปละเมิดไปรุกล้ำอธิปไตยของคนอื่นหรือไปประณามการ การสร้างความแตกแยกต่างๆซุบซิบนินทาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องที่อิสลามได้ปฏิเสธอย่างสุด ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อัรรอฮิมูนะยารฮะ ยารฮะมูฮุมุรเราะห์มาน บอกบรรดาผู้ที่เมตตาบรรดาคนที่เมตตาเอ็นดูเมตตาทั้งหลาย อัลลอฮ์ก็จะทรงเอ็นดูเมตตากับพวกเขา อัลรอฮิมูน ยารฮะมูฮุมุรเราะห์มาน ฮิรฮัมฮิรฮะมูอะฮลัลอัรดี จงเมตตาต่อ มนุษยชาติ ต่อเมตตาต่อพี่น้องร่วมโลก อิรฮามุอะฮลัลอัรฎิ ยารฮัมยารฮัมกุมอะฮลุสสมา แล้ว บรรดาคนและบรรดาผู้ที่อยู่บนฟากฟ้าก็จะเมตตาต่อท่าน ดูสำนวนนะครับจงเมตตาต่อคนที่อยู่ในโลกดุนยา และผู้ที่อยู่บนชั้นฟ้าก็จะเมตตาต่อท่าน บรรดาผู้ที่อยู่บนชั้นฟ้า ก็จะเมตตาต่อท่าน เป็นสิ่งที่ทำให้เราคิดบทบาทหน้าที่ของเราในวันนี้ก็คือการที่เราเมตตาต่อพี่น้องมุสลิมของเรา การที่เราได้หยิบยื่นการที่เราได้ช่วยเหลือการที่เราได้แบ่งปันความดีงามต่างๆให้กระจายไปให้พี่น้องของเราได้รับ ต่อจากนั้นเราก็ได้รับความเอ็นดูความเมตตาจากบรรดาผู้ที่อยู่เบื้องบนได้รับความเมตตาจาก อัลลอฮ์และก็ได้รับความเมตตาจากบรรดามาลาอิกะห์นั่นเอง อิสลามไม่ได้เจาะจงว่าความเอ็นดูเมตตานี้จะเกิดขึ้นกับคนที่อยู่ ใน ในประเภทเดียวกัน ไม่ได้หมายถึงการที่เราจะหยิบยื่นมอบความเมตตาให้เฉพาะ มนุษย์ด้วยกันเท่านั้นแต่แต่ว่าความเมตตานี้จะต้องถูกเผื่อแผ่ไปแม้กระทั่งกับสัตว์ หรือแม้กระทั่งกับสิ่งที่มีชีวิตต่างๆที่ว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับชีวิตชีวิตของเรา นะครับ ในเมื่อเราเห็นแล้วหะดีษหะดีษหนึ่งที่ได้สอนเป็นบทเรียนให้กับพวกเรา ว่าผู้หญิงคนหนึ่งต้องเข้านรกอันเนื่องจาก นางได้ไปกักขังแมว นางไปทรมานแมว จนกระทั่งว่าแมวได้เสียชีวิตจนกระทั่งว่าแมวใต้ตาย นะครับ การที่พูดสาเหตุของผู้หญิงคนหนึ่งต้องเข้านรกอันเนื่องจากไปทรมานแมว ไปกักขังแมวเอาไว้ไม่ให้อาหารไม่ให้น้ำดื่มไม่ให้ ไม่ได้กักขังเอาไว้ไม่ให้แมวออกมาเพื่อที่จะแทะเล็มอาหารในที่สุดแมวก็ต้องตาย เป็นเหตุให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องลงนรกความหมายโดยสรุปจากหะดีษของซอฮีฮ์บุคอรีนะครับ นั่นคือในเรื่องของอิสลาม แม้กระทั่งว่าการที่เราจะไปทรมานกับสัตว์ หนึ่งชนิดหนึ่งชนิดใดก็เป็นเหตุเมื่อเรามาเปรียบเทียบกับหะดีษนี้เป็นเหตุให้เข้านรกและในมุมกลับกัน การที่ผู้ชายคนหนึ่งได้ช่วยเหลือสุนัข เป็นเหตุให้เขาได้รับสวนสวรรค์ เป็นหะดีษที่อยู่ใน ซอฮีฮ์บุคอรีเช่นเดียวกัน บอกว่าขณะที่ชายคนหนึ่งได้เดินไป ในทางอาจจะไปในแล้วก็เกิดความหิวกระหายมาก แล้วก็ทันใดนั้นเขาก็ได้พบบ่อน้ำบ่อหนึ่งเขาก็ได้ลงไปดื่มน้ำ เมื่อเขาลุกเมื่อเขาขึ้นมาจากบ่อน้ำพบว่ามีสุนัขตัวหนึ่ง กำลังยืนอยู่ ลิ้นแทะเล็ม เศษอาหารอยู่ริมบ่อ เป็นการแสดงถึงอาการว่า สุนัขมีกำลังมีความกระหายเขานึกถึงสภาพของเขาก่อนหน้านี้ เขาก็ลงกลับไปในบ่ออีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เอาน้ำใส่ รองเท้าแล้วก็คาบขึ้นมาแล้วก็ให้หมาดื่ม จากเหตุการณ์นั้นนี้ ฟาชะกรัลลอฮุละอัลลอฮ์ได้ขอบใจต่อเขา แล้วก็พระองค์อัลลอฮ์ก็ได้อภัยโทษให้กับเขา เมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ได้เล่าเรื่องนี้บรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่าวะอินนะลานาฟินบะฮาอิมละอัจร การที่ว่าเราทำความดีต่อสิงสาราสัตว์นี้เราจะได้รับภาคผลด้วยภาคผลและบุญด้วยขนั้นหรือท่านรอซูลท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าฟีคุลลิซาติกะบิดินรัตบะตินอัจรุน บอกว่าการที่ทำดีต่อสัตว์ ต่อสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดการที่ได้กระทำความดีต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็ได้รับภาคผลและบุญ ก็ตัวอย่างชัดเจนเมื่อเราคิดแล้วบางครั้งเราคิดว่าสุนัขเป็นนยิสตามทัศนะของอิสลาม แต่ว่าสิทธิ ของมันที่ควรจะได้รับเมื่อเราเห็นมันหิวกระหาย เราก็ต้องมอบสิ่งที่เรามีอยู่ มันกระหายน้ำ เราก็ต้องให้น้ำมัน มันไม่มีอาหารเราก็ต้องให้และรวมถึงสัตว์อื่นๆหะดีษนี้เป็นการยกตัวอย่างแม้กระทั่งว่าสุนัข ซึ่งปกติแล้วน้ำลายของสุนัขถือว่าเป็นนายิสการที่สุนัขไป เลียไปแทะเล็มต่อ ภาชนะต่างๆของมุสลิมจำเป็นที่เราจะต้อง ล้างทำความสะอาดแล้วก็ล้างหนึ่งในเจ็ดน้ำก็คือน้ำดิน นะครับแต่วันนี้คือภาพที่ผู้ชายคนหนึ่งได้ช่วยเหลือได้หยิบยื่นให้กับสุนัขก็เป็นภาพที่ว่าชะกรัลลอฮุละฮูวะกอฟารละ อัลลอฮ์ได้ขอบใจต่อการกระทำของเขาและพระองค์อัลลอฮ์ก็ให้ อภัยโทษกับเขาอันหมายถึงว่าเขาก็ได้รับส่วนสวรรค์อันเนื่องจากตักน้ำให้หมาดื่มนั่นเองหรือว่าตักน้ำให้สุนัขดื่มนั่นเองนี่คือเรื่องราวของอิสลาม ไม่ได้เมินเฉยแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆการที่ผู้หญิงคนหนึ่งไปกักขังบริเวณจนกระทั่งว่าแมว ตายแมวไม่ได้กินอาหารแมวไม่ได้กินน้ำดื่ม กักขังจนกระทั่งแมวตายเป็นเหตุให้ถูกบันทึกอยู่ในซอฮีฮ์มุสลิมในซอฮีฮ์บุคอรีว่าเป็นคนที่ได้เข้านรกอันเนื่องจากแมว แล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งได้เข้าสวรรค์เนื่องจากตักน้ำให้สุนัขดื่มนะครับนี่คือเรื่องอิสลามไม่ได้ถูกเจาะจงว่าการที่เราจะเอ็นดูเมตตาการที่เราจะเผื่อแผ่ความดีงามสิ่งดีๆจะเป็นอาหารการกินอาหารเครื่องดื่มก็ไม่ได้ถูกเจาะจงไว้เฉพาะมนุษย์เท่านั้นแต่การที่เรามอบต่อให้กับสิ่งมีชีวิตต่างๆเราก็จะได้รับภาคผลบุญ ที่เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลกนี้วันนี้เป็นความจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่เราในฐานะมุสลิมจะต้องแสดงออกถึงบทบาทหน้าที่ในเรื่องราวสิ่งเล็กๆต่างๆเหล่านี้ เราจะไม่เมินเฉยความดีงามเราจะไม่เป็นคนนิ่งเฉยกับความดีที่จะเกิดขึ้น เราจะไม่เป็นคนดูดาย ในเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่หน้าที่ของมุสลิมจะต้องฉายภาพในความเป็นไครออุมมะในความเป็นประชาชาติตัวอย่างออกมาให้ได้โดยเฉพาะเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เรื่องเล็กๆต่างๆเหล่านี้เราจะไม่เมินเฉยที่จะปฏิบัติท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าลาตะฮกิรันนะมินัลมะรูฟิชัยอะ อย่าได้ดูถูกความดีงามใดเลยเด้ออย่าได้ดูถูกความดีงามอันใดเลย วะลาอันตัลกออาคอกะ บิตัลกินบิวะจฮินตัลกิน ถึงแม้ว่าการที่พี่ตันการที่ไปพบกับพี่น้องด้วยกับใบหน้าที่ยิ้มแย้ม เราอย่าเมินเฉยที่จะไปยิ้ม ที่จะมอบรอยยิ้มให้กับพี่น้องของเราทั้งๆที่เป็นรอยยิ้ม เป็นเครื่องประดับที่งดงามที่สุดที่อยู่บนใบหน้าของมนุษย์ รอยยิ้มเป็นเครื่องสำอางที่เราสามารถทำขึ้นได้โดยไม่ต้องลงทุน รอยยิ้มเป็นการบริจาคทานรอยยิ้มเป็นการสร้างความรู้สึก อย่างแรกให้กับผู้คน นะครับนี่คือเรื่องราวต่างๆที่อยู่ในศาสนาอันสูงส่งของเรา เป็นศาสนาที่เรียกร้องพวกเราไปสู่การเผื่อแผ่ความดีงามให้กับมวลมนุษยชาติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีน และเราไม่ได้ส่งเจ้า มาเพื่ออื่นใดอัลลอฮฺกำลังคู่สนทนาก็คือท่านนบีมุฮัมมัดวะมาอัรซัลนากะ อิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีนนอกจาก มาเผื่อแผ่ความเอ็นดูเมตตาให้แก่มวลมนุษยชาติการมาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นการนำความดีมาทั้งหมด ใครที่ได้สัมผัสใครที่ได้อยู่ใกล้ชิดเขาจะได้รับความดีงามไปโดยปริยายใครที่ตีตนออกห่างจากท่านรอซูลุลลอฮ์เขาจะเป็นผู้ที่ขาดทุนในยุคสมัยของเราไม่ได้สามารถมีชีวิตอยู่ร่วมแต่ตราบใดที่เรานำหลักธรรมคำสอนของ อิสลามนำจริยวัตรสุนนะของท่านรอซูลุลลอฮ์มาปฏิบัติเราจะได้รับความดีงามอย่างแน่นอน และก็เช่นเดียวกันถ้าเราฝ่าฝืนเราออกห่างจากการปฏิบัติตามแนวทางของท่านรอซูลุลลอฮ์เราออกห่างจากวิถีชีวิตของท่านเราไม่ได้นำอิสลามมาเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตของเราเราจะต้องเป็นผู้เป็นผู้ที่ขาดทุนอย่างแน่นอนเช่นเดียวกัน นะครับศาสนาอิสลามเป็นศาสนาที่เรียกร้องไปสู่ความ เอ็นดูเมตตาต่อสรรพสิ่งทั้งหมดที่ถูกสร้างขึ้นมาในโลกนี้ ไม่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเป็นสิ่งที่เรา ไม่สามารถสื่อสารกันได้ ทุกครั้งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ ได้ได้กำชับต่อกองทัพเวลาจะออกไปทำสงครามหนึ่งในนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ว่าห้ามตัดต้นไม้ ห้ามทำลายป่าห้ามตัดต้นไม้ที่มีลูกห้ามตัดต้นต้นไม้ที่มีเงา มีร่มเงา นั่นเป็นการแสดงถึงหลักการ แห่งมวลมนุษยชาติอย่างแท้จริงไม่ใช่หลักการที่มาเพื่อว่าเป็นช่วงระยะหนึ่งแล้วก็สูญหายไปแต่ว่าเป็นหลักการที่มั่นคงหนักแน่น คนที่ได้อยู่ในคันลองนี้ในศาสนานี้แล้ว เขาจะได้รับความดีงามอย่างแน่นอน เขาไม่สามารถรอดพ้นเขาไม่สามารถหลุดพ้นไปจาก ความ ต่ำต้อยแต่ประการใด ฉะนั้นหน้าที่ของเราในวันนี้มุสลิมจะต้องเรื่องราวต่างๆเหล่านี้จะต้องมาประดับประดาให้เป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตของเราขอชีวิตของเราเป็นชีวิตที่พบกับความสุขความสำเร็จโดยการปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของอิสลามขอให้จริยวัตรของท่านรอซูลุลลอฮ์ขอให้ซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์เป็นส่วนหนึ่งจากสิ่งที่เราสามารถปฏิบัติได้อย่างง่ายดายเป็นส่วนที่ช่วยให้เรามาเป็นส่วนเป็นความปกติเป็นกิจวัตรในประจำเป็นกิจวัตรประจำวันของเราเป็นเรื่องที่เราสามารถกระทำได้ โดยที่ไม่เคอะเขินโดยไม่ต้องลงทุนโดยที่ไม่เป็นเรื่องที่หนักอึ้งเป็นเรื่องที่สามารถทำได้อย่างง่ายดายทุกที่ทุกเวลาเราไปอยู่ณจุดใดมีแต่ผู้คนรายล้อมพวกเราจะได้รับความสุขเราไปยืนณที่ตรงตรงไหนมีแต่คนจะมีความสุขกับการที่ได้ยืนอยู่ใกล้กับพวกเรา ขอให้เราได้ตระหนักถึงความดีงามอันนี้ด้วยครับขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอให้ผมที่กำลังพูดอยู่และก็รวมถึงพี่น้องที่อยู่ทางบ้านขอให้ได้รับความสำเร็จชีวิตทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า สัจธรรมอิสลามในวันนี้ต้องขอจบด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัสซะดาตอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์